ในที่สุดเนี่ยนะฮะ คนไทยเองจนถึงยุคนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะมี เจ้าเข้าเจ้าของหรือความสามารถในการที่จะเป็นบ้านหลังหนึ่งได้นะครับเชื่อไหมครับว่าเหตุการณ์อย่างนี้ก็เกิดขึ้นแม้แต่คนรุ่นใหม่ที่เรียกว่ายุคมิลเลนเนียมคนมิลเลนเนียมในไทยเนี่ยเป็นคนที่ตอนนี้ไร้ความเป็นเจ้าของบ้าน ฟังแล้วก็รู้สึกว่าทำให้เรานึกนะครับว่าคำพูดที่ก็บอกว่าชีวิตเริ่มต้นในวัย สี่สิบ และมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเริ่มมีการสะสมทรัพย์สินสินทรัพย์ความมั่งคั่งขึ้นมานะฮะนี่เป็นสิ่งที่เขาคิดกันมาตลอดในช่วงระยะเวลาหลายทศวรรษตั้งแต่ดั้งเดิม เป็นเรื่องจริงนะฮะว่าคนในรุ่นใหม่ๆมักจะต้องประสบความสำเร็จและสร้างความมั่งคั่งมีมูลค่ามากกว่าคนรุ่นเดิมหรือคนรุ่นโบราณที่ผ่านมา ซึ่งก็แน่นอนครับมันอาจจะขึ้นกับปัจจัยจังหวะของชีวิตปัจจัยจากจังหวะของเศรษฐกิจและโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างชนิดที่คนดั้งเดิมอาจจะนึกไม่ถึงก็ได้ว่าอู้ทำไมไปเร็วขนาดนี้ ที่ผมนำเรื่องนี้มาคุยก็เพราะว่า ดี ดี Property นะครับ ดี ดี Property เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเขาก็มีหน่วยของการทำวิจัยข้อมูลเนี่ยให้มานำเสนออยู่ตลอดเวลาซึ่ง ดี ดี Property Thailand เนี่ยนะครับก็ไปทำเกี่ยวกับเรื่องผลสำรวจที่มีชื่อว่า Consumer Sentiment Study นะครับหรือว่าผลการศึกษานะฮะความมั่นอกมั่นใจของบรรดาผู้บริโภคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์และผลสำรวจตรงนี้ออกมาได้อย่างที่ทำให้หลายคนก็พออ่านแล้วจะตกตะลึงเหมือนกันนะฮะโดยเฉพาะกลุ่มกลุ่มคนที่เรียกว่ามิลเลนเนียมนะกลุ่มคนมิลเลนเนียม คือกลุ่มคนวัยไหนนะฮะกลุ่มคนมิลเลนเนียมคือกลุ่มคนที่มีอายุสตาร์ทกันตั้งแต่เอากลมๆนะคือประมาณ ยี่สิบ ปีขึ้นไปจนกระทั่งถึงเพดานแถวๆ สี่สิบห้า ปีเอาล่ะคือคนที่ถัดมาจากยุคของอะไรฮะยุค Gen X นั่นเองคือจะอยู่ในช่วงของ Y คอม C ก็ถือเป็นคนรุ่นใหม่แล้วครับเป็นกลุ่มคนที่เกิดมาท่ามกลางของอะไรฮะเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตดิจิทัลเป็นกลุ่มคนที่เกิดมาอะไรครับธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องของ e-commerce ธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องของ FinTech Financial Technology ถูกไหมฮะเป็นกลุ่มคนที่เกิดขึ้นมาบนอะไรครับอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจของโลกใบนี้มันขยายตัวมันจนถึงทั้งจุดอิ่มตัวและอาจจะแผ่ว เป็นกลุ่มคนที่เกิดขึ้นมากับอะไรครับวลีที่หลายคนเขาพูดแต่ว่าอาจจะไม่ทุกคนนะฮะของมันต้องมี เป็นกลุ่มคนที่เกิดขึ้นมากับอะไรครับ วิธีคิดพฤติกรรมในการหารายได้และใช้ชีวิตหรือค่าใช้จ่าย ซึ่งแตกต่างจากกลุ่มคนตั้งแต่ยุค Baby Boomer Gen X อะไรก็แล้วแต่ถูกไหมฮะเพราะใครที่เกิดขึ้นในกลุ่มนี้เนี่ย ดี ดี Property Thailand เปิดผลสำรวจตรงนี้ออกมาและทำให้เห็นอย่างนี้ครับว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะกลุ่มคนมิลเลนเนียมที่อยู่ในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นกลุ่มคนที่เผชิญกับภาวะเศรษฐกิจที่เปราะบางอย่างมากๆและบังเอิญด้วยมาอยู่ในช่วงของเงินเฟ้อที่สูงในรอบหลายทศวรรษอย่างประเทศไทยเนี่ยถ้ามิลเลนเนียมของคนไทยที่อยู่ในไทยวันนี้ เคยตกอกตกใจไหมครับว่าคุณอยู่ในยุคที่เงินเฟ้อมันแพงในรอบ สิบสาม ปี ถ้าไปถามคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนรุ่นที่อยู่ในรุ่น Gen X หรือ Baby Boomer เนี่ยผมเชื่อว่า เขาก็เคยเจอนะแต่เขาไม่เคยเจออะไรที่มันผิดปกติมากขนาดนี้ในยุคสมัยนี้ด้วยเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าตอนนี้กลุ่มคนมิลเลนเนียมจากผลสำรวจนี้เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย ให้น้ำหนักความสำคัญไปในเรื่องของการที่เรียกกันว่า เน้นเงินสำรองฉุกเฉิน นะก็เป็นความคิดที่ดีครับที่กลุ่มคนมิลเลนเนียมให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการมีหน้าตักเอาไว้ป้องกันช่วงที่มันเกิดภาวะผิดปกติในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับทีนี้มิลเลนเนียมให้ความสำคัญกับความสำรองเรื่องของเงินฉุกเฉินเนี่ยนะฮะก็เพื่ออยากจะสร้างความมั่นคงทางการเงินนะฮะและสิ่งสำคัญก็คือว่ากลุ่มคนมิลเลนเนียมที่เกิดมาในยุคสมัยที่เจอวิกฤตที่ผิดปกติและไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนซึ่งในนั้นก็คือสองปีที่แล้วคือโรคระบาดโควิด สิบเก้า เป็นตัวที่ดักหรือตัดกำลังในช่วงอายุที่มีความสามารถในการหารายได้ ผมพูดอย่างนี้ไม่ผิดนะ สมมติเราถอยกลับไปดูอายุของรุ่นคุณพ่อคุณแม่เราจะทราบดีครับว่า เกิดหลังสงครามโลกครั้งที่สองมาเนี่ย จะเจอวิกฤตโรคระบาดก็แทบจะไม่เคยเห็น ไม่ถึงขั้นวิกฤตด้วย โรคระบาดถึงเจอก็หยุดและจบได้ด้วย จะเจอวิกฤตเศรษฐกิจใช่มีเจอแน่แต่ละรูปแบบแต่ละรอบไซเคิลแต่ละรอบจังหวะแตกต่างกันแต่ก็รอดมาได้ แต่พอมาเจอคนรุ่นมิลเลนเนียมในยุคปัจจุบันซึ่งเกิดขึ้นและอยู่ในวัยของที่ความสามารถในการหารายได้สูงแต่ต้องมาเจอวิกฤตโรคระบาดอย่างโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นโรคอุบัติใหม่นานๆมันจะเจอขึ้นมาทีแล้วมาเจออยู่ในยุคสถานะที่ปัจจุบันโลกนั้นไร้พรมแดนในการเชื่อมต่อและเดินทางความรุนแรงในการแพร่กระจายมันก็สูงและเกิดเจอมาตรการล็อกดาวน์ที่รุนแรงแต่ละประเทศที่ไม่ที่ไม่ซ้ำกันและขนาดความเสียหายก็ไม่ซ้ำกัน คิดดูสิครับว่าคนที่อยู่ในยุควัยที่สามารถหางานทำหาเงินได้แต่มันเจอกับตัวตัดแต้มตัดกำลังหาเงินและรายได้เพื่อสร้างความมั่นคงมั่งคั่งในชีวิตเนี่ย เหนื่อยนะครับ อันนี้ไม่นับกับรุ่นคุณพ่อคุณแม่ที่มีบุญเก่าเก็บเอาไว้หรือทำ ธุรกิจที่มันสั่งสมมานานจนตอนนี้ถือว่าใช้ยังไงก็ไม่หมดก็ถือว่าโชคดีไปถูกไหมครับสิ่งสำคัญต่อไปนี่นะครับจาก ดี ดี Property เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้มันมีอยู่เหตุผลอยู่สามข้อพอไปถามคนมิลเลนเนียมที่ไม่อยากไม่อยากจะย้ายออกคำว่าไม่อยากจะย้ายออกคือไม่ออกไม่อยากจะออกจากครอบครัวของตัวเองที่มีบ้านที่มีอะไรอยู่เพราะอะไรทราบไหมฮะเหตุผลหนึ่งก็คือ ตอนนี้คนกลุ่มมิลเลนเนียมเนี่ยไม่มีความพร้อมเลยในการที่จะไปซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อเป็นของตัวเองเพื่อความภาคภูมิใจของตัวเอง หรือเชื่อครับ นะฮะ และสิ่งสำคัญต่อไปเนี่ยก็คือว่าภายในหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยนะมากกว่าครึ่งหนึ่งของผู้บริโภคกลุ่มมิลเลนเนียมเนี่ยนะครับไม่พร้อมจะย้ายออกจากบ้านของคุณพ่อคุณแม่มีถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห และสิ่งสำคัญต่อไปนี่นะฮะเขาบอกว่าเหตุผลสำคัญอีกจุดหนึ่งที่ยังไม่อยากย้ายออกอันนี้เขาตอบจริงๆนะคืออยากจะดูแลพ่อแม่อย่างใกล้ชิดมีถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเปิดสามเหตุผลสำหรับคนรุ่นใหม่มิลเลนเนียมในยุคนี้ที่ยังไม่สามารถมีบ้านเป็นของตัวเองได้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าหนึ่งไม่มีความพร้อมจริงนะ ในการที่จะย้ายออกไปเพราะว่าซื้อบ้านไว้แล้วรองรับที่ตัวเองจะแยกออกไปเป็นครอบครัวเดียว สองก็คือว่า เนี่ย เกินครึ่งเนี่ยนะไม่พร้อมจะย้ายออกจากบ้านพ่อบ้านแม่ไว้เลยซึ่งนาทีนี้บ้านคุณพ่อคุณแม่ที่มีที่ทางมากก็ต้องให้เป็นที่ตั้งของห้องหรือว่าของบ้านหลังเล็กๆสำหรับลูกที่เกิดมาในยุคของมิลเลนเนียม และสิ่งต่อไปก็คือเป็นความคิดที่ดีนะฮะที่เป็นวัฒนธรรมของคนไทยโดยก็ว่าคือต้องการดูแลพ่อแม่อย่างใกล้ชิดนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีฮะเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ปรากฏว่าคนรุ่นใหม่มิลเลนเนียมเนี่ยนะครับยังไม่สามารถที่จะมีบ้านเป็นของตัวเองซึ่งเป็นทรัพย์สินหรือสินทรัพย์ที่ถือว่ามีความมั่นคง แล้วก็ ต่อยอดมั่งคั่งได้ในระยะยาว นะครับและเป็นสินทรัพย์หนึ่งที่พูดให้เห็นเลยชัดว่านี่เป็นสิ่งที่จะเป็นตัว กระตุ้นแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจในการจะทำอะไรได้ไปต่อถ้าหากว่าคนคนหนึ่งมีบ้านแบบเป็นหลักเป็นแหล่งอย่างสมบูรณ์แบบแล้วจริงๆถูกไหมครับ สิ่งสำคัญต่อไปคืออะไรครับ ดี ดี Property ยังกดขอโทษนะยังเปิดเผยเกี่ยวกับผลสำรวจที่ชี้เห็นว่าเออเรื่องนี้น่าสนใจคือมากกว่าครึ่งหนึ่งหรือ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คนมิลเลนเนียมคนไทยเนี่ยต้องการเก็บเงินไว้เป็นกองทุนสำรองฉุกเฉิน เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดในอนาคตเพราะเจอบทเรียนโควิด สิบเก้า มาแล้วนะครับแล้วก็นอกจากนี้ฮะการเก็บออมของคนมิลเลนเนียมในยุคนี้เนี่ยจะตำจะนำมาด้วยนำไปใช้จ่ายในครอบครัวเนี่ย สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และก็ออมเงินเพื่อนำไปจ่ายหนี้ที่ค้างอยู่อีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนออมเงินเพื่อซื้อที่อยู่อาศัยนั้นได้รับความสนใจมาเป็นอันดับที่สี่คือ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ความสนใจของคนรุ่นใหม่ในไทยที่เรียกว่าคนไทยยุคมิลเลนเนียมเนี่ยจัดความสนใจในการซื้อที่อยู่อาศัยอยู่อันดับที่สี่นะฮะ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ย ดี ดี Property Thailand ก็เลยบอกว่าเห็นไหมว่ากลุ่มมิลเลนเนียมในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ต้องการเป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยเนี่ยให้ความสำคัญในการจ่ายและมีความพร้อมก็คือต้องรอให้มีเงินมากเสียก่อนและไม่เป็นภาระในอนาคต จึงตัดสินใจที่จะเก็บออมเอาไว้ก่อนเพื่อป้องกันสถานการณ์พลิกเกมฉุกเฉินและก็ไม่นึกไม่ฝันจะเกิดขึ้นและมากระทบเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ที่เรียกว่ามิลเลนเนียมในประเทศไทย นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมว่า ก็ทำให้หลายคนต้องคิดกันแล้วเหมือนกันนะครับว่าขนาดคนรุ่นใหม่ที่มีพลังไฟสูงเกิดมาในยุคที่นะฮะเศรษฐกิจยุคดิจิทัลเครื่องอำนวยความสะดวกมีเทคโนโลยีอะไรต่างๆมากมายซึ่งในความเป็นจริงและสิ่งเหล่านี้มันช่วยมันเพิ่มประสิทธิภาพในการที่เขาจะสามารถทำงานและมีรายได้เพิ่มสูงมากกว่าคนในยุค เก่าๆที่ผ่านมาซะด้วยซ้ำแต่กลับกลายเป็นว่านาทีนี้เขาจะต้องเจอกับสภาพอย่างนี้ครับจึงทำให้คนในยุคมิลเลนเนียมในไทยขณะนี้ยังไม่สามารถที่จะมีบ้านเป็นของตนเองได้ เป็นกำลังใจทุกคนนะครับสู้ๆกันนะฮะอย่างน้อยเขาก็มีความคิดความอ่านที่ดีจากคนสู้เหล่านี้ว่าอย่างน้อยเขาก็รักพ่อแม่เขาก็พร้อมจะอยู่พ่อแม่เขาก็พร้อมที่จะดูแลกับพ่อแม่ซึ่งมันก็เป็นยุคยากจริงครับครั้งนี้ที่เราบอกว่ามีครอบครัวแล้วเลี้ยงเขาขึ้นมาแล้วต้องการให้เขาเนี่ยสามารถยืนได้ขาตัวเองหาเงินหาทองมาและในที่สุดก็กตัญญูกตเวทีกลับมาที่พ่อและแม่ได้บ้างแต่โลกใบนี้คาดการอะไรไม่ได้จริงๆในยุคสมัยนี้นะครับจนทำให้ตอนนี้แม้แต่คนในยุคมิลเลนเนียมนะก็ยังมีปัญหาในเรื่องจะใช้ชีวิตยังไงต่อไปกับเรื่องของการเก็บจ่ายจับจ่ายใช้สอยตรงนี้นะครับ